นะคะก็เป็นคลิปดองเพราะว่าเราไปกรุงเทพนะคะแล้วเราเนอะคิดว่าเราจะไม่มีเวลาลงคลิปนะคะทุกคนและไม่มีเวลามีเวลาเล่นเกมแล้วก็เลยถ่ายคลิปดองไว้นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่เราชอบที่สุดเริ่มเลย ละคร เคโรลีนนะคะทุกคนก็คือเป็นตัวละครที่เราชอบมากที่สุดค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันสวยแล้วก็แบบ มันสวยแล้วมันฉ่ำอะทุกคนขาวๆใสๆแล้ว ไรเดอร์นะคะทุกคนตัวนี้นะคะ เราไม่ได้เคยได้ใช้เลยค่ะ ก็คือซื้อมาใหม่ๆนะคะทุกคนไม่นานนี้แหละ นี่ออก ตัวละครนี้เคยไปซื้อแค่ skin มันนะคะทุกคนแต่ไม่เคยได้ใช้ ตัวละครนี้ใช้บ่อยค่ะทุกคนแต่เลเวลไม่เพิ่มเลย ก็คือเราจะเอาตัวละครนี้ไปใส่ skin เคโรลีนค่ะ โซเนียเคยเล่นค่ะแต่ตอนนี้ไม่เล่นแล้วนะคะ โอไลออนนะคะทุกคนเราใช้บ่อยอยู่เมื่อก่อน ตัวละครนี้ก็คือใช้อยู่แต่ ไม่ได้เลยค่ะ เลเวลไม่เพิ่ม ดูหน้าก็ใช้อยู่ค่ะ ทุกคนใช้บางครั้งเนาะ ละครนี้ก็ไม่ได้ใช้ค่ะทุกคนเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเคตะเคยได้ใช้อยู่ครั้งหนึ่ง ลีออนเคยได้ใช้มั้ง อันนี้ไม่เคยค่ะ อันนี้เคยใช้ครั้งหนึ่ง อันนี้ซื้อ skin บ่อยมาก อันนี้เคยใช้ อันนี้ยาดา อ้าว ยาดา ดาชาเคยใช้ อันนี้ครูเคยใช้ค่ะ เพลล่า อันนี้ก็คือเป็น ละครโปรดของเราในเมื่อก่อนเลยค่ะทุกคน โนโทล่า มันเป็นอาหารปะเนี่ย ตัวละครนี้เคยใช้ นี่ก็คือ นี่ของคงใช้บ่อยมาก เคลลี่ก็ใช้ค่ะ เมื่อก่อน ใช้ใน skill ใช้ใน skin เคโรอีนค่ะ นี่นะคะทุกคนตัวละครที่เหลือ แล้วก็ยังไม่มีตัวละครหลายอันเลย จะซื้ออยู่ แต่ตอนนี้เราเสียงดังไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเราเป็นหวัดนะคะ ตอนพูดเสียงดังมันจะไอออกมา โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye จะมารีวิวอะไรต่อดีก็รอติดตามช่องของเราไว้ด้วยค่ะ bye ค่ะ